สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ผมวราจนะสอนนะครับ อยู่กับผมในรายการ สายคุยไม่รู้เสียเวลานะครับ รายการนี้ก็จะมารีวิวเครื่องชง หลายๆรุ่นนะครับ วันนี้ที่เราเห็นก็จะเป็น Ascaco นะครับ Steel สอง จี นะครับ แล้วก็เครื่องบด Nuova Simonelli MDX นะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ วิธีการเปิดปิดเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ เปิดสอง step นะครับ step แรกก็คือเปิด เครื่องชงนะครับ แล้วก็ step ที่สองก็คือเปิด boiler steam นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง boiler ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ ก็คือเป็น boiler ที่เล็กๆสองตัวนะครับ แล้วก็มี boiler steam หนึ่งลิตรใหญ่ๆอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี ที่เติมน้ำด้านข้างนี่ครับโทษทีนะครับ เติมน้ำด้านข้างนะครับ ปึ๊บ นะครับ ที่เห็นสองหัวก็จริงแต่จะเป็นปั๊ม vibration นะครับ ปั๊มแบบนี้ ทั้งสามตัวด้านในนะครับ ราคาตั้งต้นเขาก็จะไม่แพงมากครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโดยประมาณนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสองหัวที่ในราคาประหยัดมากๆนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถในการชงของเขาดูดูนะครับ เพราะว่า เขาสามารถตั้งโปรแกรมตั้งระดับน้ำได้นะครับ แต่เราจะไม่ได้สอนการตั้งนะครับ จะมาใช้งานจริงเลยนะครับ แล้วก็ที่เห็นกันตอนนี้ตรงนี้ก็คือ เครื่องบดกาแฟ Nuova Simonelli MDX นะครับ ตอนนี้ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ ก็ตัวใหม่โฉมใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นโฉม โมเดลเก่านะครับวันนี้เราจะมาชงกาแฟ ตัวใหม่ของ Thai Coffee Victory ครับ ก็จะเป็น City Plus นะครับ ตัวนี้เป็นคั่วกลางครับ ก็คืออยู่ในโถนี่นะครับ เหมาะกับกาแฟนม แล้วก็ลองชิมกันดูนะครับ ก็จะทำช็อตกาแฟ เป็น ลาเต้ร้อนนะครับ แล้วก็ ลองลองดูความสามารถในการ steam นมของเขาด้วยนะครับ โอเค ลองเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากเรา เอาด้ามอัดออกมาก่อนนะครับ ผมจะใช้กาแฟ double shot นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบแปด กรัมนะครับ ใส่เต็มปาดเรียบเงี้ยนะครับ ขออีกนิดนึง tamper tamp เลยนะครับ ตัวนี้เป็น tamp แบบคลิกนะครับ ใส่เต็มปาดเรียบนะครับ กดไล่น้ำนะครับ โอเค เช็ดทำความสะอาดนะครับด้านใต้อัดด้ามอัดเข้าไปนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตาชั่งตัวใหม่ล่าสุดของ Felicita นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ Felicita Arcs นะครับ กดช็อตนะครับ พร้อมกับจับเวลา ซึ่งระหว่างนี้ผมก็จะ มีนมที่เตรียมไว้แล้วนะครับ เพื่อทำลาเต้ร้อนนะครับ ดูช็อตไปด้วยก็ได้นะครับ ก็ ประมาณหนึ่งต่อสองนะครับ ในเวลาประมาณ ยี่สิบแปด วินาทีนะครับ แล้วก็ steam นม pitcher หกร้อย มิลลิลิตร นะครับ ค่อนข้างจะไวนะครับ จริงๆก็ทำงานได้ไวแล้วก็ง่ายมากนะครับ ถ้าเราตั้งช็อตไปมันก็จะหยุดให้เอง แต่ตอนนี้ผมหยุดให้ก่อนเพราะอยากให้กาแฟอร่อยที่สุดนะครับ อย่างที่บอกนะครับตัว City Plus ของผมของของของ Thai Coffee Factory เนี่ยเขาก็จะ เหมาะกับกาแฟนมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำลายหงส์ยอดยากนะครับ ผมไม่ทำลายนี้นานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำได้อยู่หรือเปล่า steam นมได้เนียนพอสมควรเลยนะครับ เครื่องตัวนี้ เริ่มต้นนะครับ ทิวลิป สามชั้น หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ใบไม้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ ใช้งานได้ดีนะครับ เท่าที่ดูก็คือทำครั้งแรกนะครับ ก็ผลลัพธ์ออกมาดีเลยนะครับ แต่ลาเต้อาร์ตเนี่ยอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ผมก็ไม่ได้ฝึกนานนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เบื้องต้นโดยรวมเนี่ยไม่ค่อยต่างจาก เครื่องใหญ่ มากเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ทั้งนี้นั้นเราเราต้องดูกันว่ามันเราจะสกัดช็อตกาแฟแบบไหนยังไงครับ ก็ตัวนี้เป็นปั๊มตัวเล็กนะครับ ยืนยันว่าตัวนี้เป็นปั๊มตัวเล็ก ราคาก็จะถูกนะครับ แต่ว่า body เขาจะใหญ่ ทำงานง่ายนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นธุรกิจแล้วก็อยากจะได้เครื่องชงสองหัวไว้ที่ร้านนะครับ ตัวนี้โอเคมากนะ วันนี้ผมรัตนสอนลาไปก่อน แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ของ สายคุยไม่รู้เสียเวลาคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ